สวัสดีอีกรอบหนึ่งจ้า เพื่อนๆเมื่อกี้เนาะ โทรศัพท์ที่ยายจอยถ่ายแล้วก็ลง YouTube ไปอ่ะ เครื่องคนอื่นดูได้หมดแต่เครื่องยายจอยดูไม่ได้ ดูไม่ได้เลยเพื่อนๆเลยมา ลองถ่ายดูก่อน ว่ามันเป็นยังไง ขนมจีน น้ำยาตีนไก่เด้อ น้ำยาปลากระป๋อง ใส่ตีนไก่ ใส่เลือด ใส่เลือด เลือดหมูเลือดไก่เลือดไก่ตีนไก่ น้ำยาลาวเด้อใส่น้ำปลาร้ายายจอยชอบปลาร้า มากินด้วยกัน ลองดู เมื่อกี้ถ่ายลง YouTube ไปแล้วของยายจอยไม่ติด
เหมือนลูกเป็นคนบ้า แม่ว่าไหม
เออ มีน้องเอ๋ออยู่คนนึงด้วย ยาแซ่บเด้อ ฝีมือยายจอย ลองดู <coughs> จะลองดูว่าโทรศัพท์มันเป็นยังไงนะมันเสียหรือเปล่า ลองยายจอยดูไม่ได้เลยอะที่ลงไปเมื่อกี้ <coughs> จะเช็คดูอะจ้ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจอยจะเช็คดูว่า โทรศัพท์ยายจอยเป็นยังไง ทำไมมันดูไม่ได้เลย อร่อยมาก กินกับปลากรอบ ยายจอยขายปลาหมึก อาหารทะเลแห้งด้วย ก็มี <coughs> ต้นขนมจีนแห้งด้วยจ้า ถุงละ200 กรัม 3 ถุง100 บาทค่าส่ง50 บาทเหมือนกันจ้ามีหลายสีนะ สีนี้สี แครอท สีม่วงก็ดอกอัญชันสีเหลืองก็ ฟักทองอย่างเงี้ยจ้าเนี่ย มีหลายสีนี่ 3 ถุง 100 3 ห่อ 100 บาท ค่าส่ง 50 บาท สั่งได้จ้า ของยายจอยก็มีพวกปลาหมึกอาหารทะเลอบแห้งจ้า สั่งได้เด้อ อร่อย นี่กินกับ นี่ปลากรอบ ปลากรอบสามรส แบบใส่งาและแบบไม่ใส่งา กินกับขนมจีน กินกับข้าวสวยร้อนๆ ข้าวต้มร้อนๆ ข้าวเหนียวร้อนๆ แซ่บ นี่กินกับขนมจีนจ้ะ อย่าว่ากันเด้อ จอยจะเช็คโทรศัพท์ดู มันเป็นเพราะอะไร เพราะโทรศัพท์หรือเพราะอะไร ก็ เป็นหวัด เลือด ดึกแล้วเด็กยังไม่นอน
ใคร อุ้มเลยนะ อุ้มเลยนะ
อร่อย ปลากรอบกินกับขนมจีนก็อร่อย อย่าว่ากันเด้อ เดี๋ยวจอยจะเช็คโทรศัพท์ดู ว่าเป็นที่เครื่องที่โทรศัพท์หรือที่ เพราะอะไร อร่อย พริกสด ผักสลัดหมดแล้ว เมื่อกี้มีผักสลัดอร่อย ผักสด ผักสลัด ยุง เสียงรถหรือเครื่องบินอะ